กราบสวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะ <laughs> นี่ วันนี้ กลับจากหม่องเฮ็ดงาน เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยนะคะ ผมเผ้า จัดสวยงามนะคะ กะตำส้มซีฟู้ดกับขนมเส้น แบบ หิวอะแม่ หิว <laughs> ตำส้มซีฟู้ดด้วยจ้ะ แบบแซ่บๆ เลิศๆ อะ <laughs> พร้อม พร้อมมาอัปเดตข่าววันนี้ <laughs> มา โอ้ย ขนมเส้นนะ โอ้ย ยืดดิบนะ วันนี้ตำส้มแบบแซ่บ เผ็ดแซ่บแม่เอ๋ย กุ้งตัวโตๆ แม่ เลิศ กินแต่คำก่อน แล้วสิเว้าสู่ฟัง <laughs> แซ่บ แซ่บมากๆ วันนี้ข่าวร้อนแรง <laughs> แต่เช้าเลย ข่าวร้อนแรงแต่เช้าแม่ คือว่าเมื่อเช้าใช่ไหม ตื่นมาวะ เขาโพสต์ภาพไปศาลแม่ เขาโพสต์ภาพไปศาล <laughs> โพสต์ภาพไปศาลนะคะ เสร็จปั๊บสักพัก <laughs> เสร็จปั๊บสักพักเขา ลูกชายออกมาโพสต์ว่า เลื่อน เลื่อนอีกแล้ว คือว่า มึงจะเลื่อนไปไหน มึงจะเลื่อนไปใส่ ถามก่อน เอาศาลน่ะ ศาลจริงๆเขาให้มึงเลื่อนแค่ครั้งเดียวนะ ถ้ามึงจะเลื่อนครั้งที่สองนี่อยู่ที่ดุลพินิจของศาลเลยนะ ว่ามีเหตุจำเป็นไหม เพราะฉะนั้นมึงเลื่อนได้ครั้งเดียว นะคะ ครั้งต่อไปต้องไปศาลนะหนูนะ ทีอย่างนี้แบบโอ้ลีลา ลีลาทำไมไม่ไปศาลคะฮะมึงติดอย่างอยู่ มาไปศาลแบบนี้ บ่ไปศาล โพสต์รูปลูกปฏิโอ้ย สู้ๆจันว่ะ สู้ยังหนู มึงเฮ็ดโตเจ้าของเอง เฮ็ดโตเจ้าของเองสิมาสู้ๆยังหนู หืม แบบ ทำตัวเองทั้งนั้น อย่ามาโอ้สู้ๆจันว่ะ ขอเลื่อนศาล พาผัวไปซื้อเกิบ โอ้ตายตายตาย คือ บอกเลยว่าการที่คุณไม่มาศาลแล้ว เอารูปไปลงโซเชียลว่าไปซื้อรองเท้าเนี่ย เอาจริง เขาสามารถเอาภาพนั้นขึ้นไปใช้ในศาลได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นมึงอย่า เฮ็ด มึงอย่าทำอะไรแบบ คิดน้อยอะ เนาะ ทาง คนรอบข้างก็มีแต่คนนั่นจ้องสิเอาอยู่โอ้ จะแม่นเนาะ หืม จะแม่นเนาะสาว แล้วว่าไปศาลไปซื้อเกิบให้ผัววันนี้แม่โอ้ย คักโพดสาวเว้ยคักโพด คักโพดหญิง มีนัดกับศาลต้องไปนะ มึงแพ้รอบนี้มึงคุกนะ แพ้รอบนี้คุกนะคะ ไม่รอลงอาญาแล้วหนูนะ ไม่รอลงอาญานะจ๊ะ มาเรียกคะแนนสงสารกันเนาะ เอาลูกมาเรียกคะแนนสงสาร เขาเห็นจนขี้คร้านเห็นเลยสิ เฮ้ย เห็นจนขี้คร้านเห็น วันนี้ไปคดีอะไร วันนี้ไปคดี 5 ล้านนะแม่ คดี 5 ล้าน คดี 5 ล้าน ไม่ใช่ที่ดิ เพราะว่าคดีที่ดิน คดีที่ดินต้องไปขึ้นศาลที่อีกจังหวัดหนึ่ง ถ้าเป็นศาลขอนแก่นก็คดี 5 ล้านนะคะ ที่ไม่อยากไปเนี่ย แสดงว่า รู้ชะตากรรมว่าจะมีแววแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม รู้ชะตากรรมว่าจะมีแววแพ้ มีแววติดคุกบ่ เออ ว้า มีแววอยู่นั่นแหละ ขึ้นศาลบ่อยขนาดนี้ ยังสิบ่ติดเนาะ คุกก็ได้ มันบ่ล่ะ ต้องติดคุกนะคะ ต้องติดคุกเนาะ ไม่รู้สึกมันเอิ่น อยากคะแนนสงสารเลยมันนะ มันใช้ไม่ได้แล้วนะหญิงนะ เอาลูกมาเป็นไม้กันหมานะ ใส่ไปแล้วเด้อหญิง คนเขาฮู้ไปแล้ว อุ้ยแม่ แม่เอ้ย แม่ เข้ากัน แซ่บนัว เว้ย ไปก่อนแม่ ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะคะแม่ บ๊ายบายค่ะ